มื้อนี้ก็เข้าเวรแทนอีกแล้วพี่น้องนะครับผมมื้อที่สอง ผู้ป่วยก็ ยังบ่ทันได้เซาดอกนะครับแต่ว่าก็ดีขึ้นแล้วล่ะ บ่น่าสิเกินมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะก็ได้มาทำงานแล้วนะครับ ผัดกันเป็นอยู่นี่ล่ะ อากาศเปลี่ยนนะครับร้อนหลายฝนตก เดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็เย็น นะครับประมาณนี้ล่ะ ทั้งคนทั้งหมูอยู่ยากนะครับ ปรับสภาพร่างกายน้ำบ่ทัน นะครับผมเฮ็ดงานสองคนกับไว้ครับผมก็อยู่ที่นี่ เกือบเบิดมือละนะครับ ได้แล้วก็ไปเฮ็ดงานข้างนอกนะครับผมก็ เบิ่งแม่หมูกับ ลูกหมูน้อยอยู่นี่ล่ะ ใครอยู่มันทันได้ออกนะครับมันมีกำหนดออกมื้อนี่ละ สามสี่ห้าโตนี่ละสามสี่โตนี่ละ นะครับกำหนดออกมื้อ มื้อวันที่สามกับวันที่สี่ ที่ห้านี่ละนะครับสามสี่มื้อเลี้ยงกันนี่ละ แต่ก็บ่หลายแม่ดอกนะครับใครอยู่บ่ทันได้มี หมูน้อยออกไหม นะครับ ก็เลยผู้ ทำหน้าที่นั่นบ่ทันได้เสาไข่อยู่นะครับแต่ว่าก็ ดีขึ้นหลายแล้วล่ะใกล้เสาแล้วล่ะนะครับ ผมก็เลยได้มาเฮ็ดแทนทำความสะอาดแน่ฉีดยาหมูท้องเสียแน่นะครับให้เขาให้น้าแม่มันนั่นล่ะ อันนี้ก็พอเฮ็ดได้อยู่นะครับแต่ว่าไอ้ ทำคลอดทำหยังนี่ผมก็บ่เคยบายยาเทียดอก แต่แนวอื่นผมเฮ็ดทำได้อยู่ แนวหมู่นั้นก็ บ่เคยบายยาเทียดอกนะครับแต่ว่าคันเคยบายก็เฮ็ดเป็นอยู่ นะครับเคยบายนี่คิดว่าเฮ็ดเป็นดอกบ่ยากนะครับเพราะว่าผมก็เห็นดูอยู่แต่ว่าแห่งบ่ได้ บ่ได้ลงมืออีหลีนะครับบ่ได้บ่ได้ปฏิบัตินะ แต่ว่าคัน คันได้ลองเฮ็ดเบิ่งก็คิดว่าได้คราวเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันบ่ได้เฮ็ดมาตั้งแต่ที่แรกนะ พวกผมมันเป็นงานทำความสะอาดหมูใหญ่ นะครับ งานทำความสะอาดหมูใหญ่ ให้เขาให้น้ำหมูใหญ่ เวียนขี่เวียนนี่ยังก็ว่าไปนะครับผมกับอ้ายเราก็แยกกันเฮ็ดนะครับก็เฮ็ดงานในลักษณะเดียวกันนั่นแหละ นะครับแต่ว่าก็แยกกันเฮ็ด อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของอีกผู้หนึงอยู่นี่ประจำเลยนะครับ ประมาณนี้แหละ ครับนำมาสู่เบิ่งกัน ครับทำความสะอาดสู้เศร้านะสู้เศร้าสู้เศร้า ล้างคอกล้างอย่างมัน นะครับล้างน้ำตะแกรงน้ำอย่างมันนี่แหละนะครับแล้วก็เอาเขาน้ำให้มัน ให้ได้คอกมันสะอาดไว้นะครับหมูที่ว่าท้องเสียครับ บางเที่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศดอกไม่ได้เกี่ยวกับอันนั้นปัจจัยดอกนะครับ สภาพอากาศเนี่ย ความร้อนเนี่ยความเย็นเนี่ย ฝนตกเนี่ยบางเที่ยนะครับขึ้นอยู่กับขี้เลื่อยน้ำเนี่ยขี้เลื่อยเปียกกับบ่บ่ได้เด้ นะครับขี้เลื่อยเปียกหรือขี้เลื่อยซุ่มๆเนี่ย เฮาไปว่านให้หมูน้อยจังเสียเวลามันกินมันเหล่นมันหยังจังเสีย อาจจะท้องเสียได้นะครับเพราะต้องหาขี้เลื่อยแห้งๆกระสอบที่แห้งๆนะครับเปิดเบิ้งครับมันเปียก กับบ่ใส่นะครับกับบ่เอามาใส่หมูน้อยก็เอาไปใส่หมูใหญ่ซะ นะครับแต่ว่าส่วนมากก็บ่ค่อยเปียกดอก บ่ค่อยเปียกดอกนอกจากว่ามันสิเป็น หน้าหนาวนะครับมันสิซุ่มมันสิเย็นพร้อมนะครับ นี่เรียกกำหนดคลอดมืออื่นนะครับกำหนดมืออื่นวันที่สามสามสี่แม่นี่ละนี่ละหนึ่งสอง สามสี่นี่ละสี่ตัวก็ได้บ่ สี่ห้าตัววะ ห้าตัวนะครับนั่นอีกตัวหนึ่ง ห้าตัวห้าตัววันที่สาม นะครับก็สิประมาณนี้แหละนะมาสู้กันเบิ้งนะครับผม ทำหน้าที่แทนกันไปนั่นแหละนะครับ แต่คลิปหน้าพอกันไหมครับผมคลิปนี้ไปก่อนขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ